BULLETBLACK นำเสนอ Smith and Wesson Model 10 ปืนลูกโม่สุดเจ๋งแถมคลาสสิกสุดๆ คลิปนี้ผมขอกำลังใจ 2 ยอดไลค์ครับ Smith and Wesson Model 10 หรือที่รู้จักในชื่อ Smith and Wesson Mighty and Police เป็นปืนลูกโม่คลาสสิกที่ผลิตมาตั้งแต่ปี 1899 ได้รับการออกแบบ ให้เป็นปืนที่เชื่อถือได้ และราคาย่อมเยาสำหรับใช้โดยกองกำลังทหารและตำรวจ และรวดเร็ว เป็นที่นิยมในหมู่พลเรือนด้วยในวิดีโอนี้เราจะสำรวจประวัติคุณสมบัติและผลกระทบของ Smith and Wesson Model 10 คุณสมบัติ Smith and Wesson Model 10 เป็นปืนนอนลูกโม่แบบ 6 นัด ที่ใช้ระบบไกปืนแบบ double action มันถูกบรรจุไว้สำหรับคาร์ทริดจ์ 38 พิเศษ และมีความยาวลำกล้อง 2 หรือ 4 นิ้วปืนลูกโม่มีด้ามจับแบบก้นเหลี่ยม ช่องมองที่ใช้งานง่าย และมีการเหนี่ยวไกที่ราบรื่น และเป็นที่รู้จักในด้านความน่าเชื่อถือ และความแม่นยำประวัติ Smith and Wesson Model 10 ได้รับการออกแบบโดยสมิธ แดเนียล บี วัตสัน ผู้ร่วมก่อตั้งวัตสันเปิดตัวครั้งแรกในปี 1899 ในชื่อ Smith and Wesson 38 Pan Enjector Model ในปี 1899 และต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น Smith and Wesson Mighty and Police Model 10 ถูกใช้โดยหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย และพลเรือน และเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับการยิงเป้าและการป้องกันตัวผลกระทบ Smith and Wesson Model 10 มีผลกระทบอย่างมาก ต่อการพัฒนาปืนพกลูกโม่และอาวุธปืน โดยทั่วไป เป็นหนึ่งในปืนพกลูกแรกที่ใช้ระบบไกปืนแบบ double action ซึ่งทำให้ง่ายต่อการยิงสำหรับผู้ใช้มือใหม่ โมเดล 10 มีราคาไม่แพงและเชื่อถือได้ ซึ่งทำให้เป็นที่นิยมในหมู่หน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย และพลเรือนโมเดล 10 ยังเป็นพื้นฐานสำหรับปืนพกลูกโม่ของ Smith and Wesson อีกหลายรุ่น รวมถึงโมเดล 15 และโมเดล 64 ปืนพกเหล่านี้ถูกใช้อย่างแพร่หลาย โดยหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในสหรัฐอเมริกาและทั่วโลกโมเดล 10 ยังมีผลกระทบอย่างมากต่อวัฒนธรรมสมัยนิยม เนื่องจากได้แสดงในภาพยนตร์และรายการทีวีมากมายสรุป Smith and Wesson Model 10 เป็นปืนลูกโม่คลาสสิกที่ผลิตมากว่า 120 ปีความน่าเชื่อถือความแม่นยำ และราคาย่อมเยาทำให้เป็นตัวเลือกยอดนิยม ในหมู่หน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย และพลเรือนผลกระทบของโมเดล 10 ต่อการพัฒนาอาวุธปืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปืนลูกโม่ทำให้มั่นใจได้ถึงตำแหน่ง ในประวัติศาสตร์ของนวัตกรรม และเทคโนโลยีของอเมริกา หากต้องการให้ทำคลิปไหน แนะนำเข้ามาได้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันด้วยครับ